ไม่ไม่รู้ของตรงนั้นมันเก็บไปย่างตรงโล่งๆอ่ะ
ก็ค้าง
มันเข้าบ้านสองชั้นเข้าบ้าน
โอ้บ้านแดงก็มีนะ
ตอกกะหรี่ตัวนึง
บ้านแดงอีกตัว
เกิดมาอีกแล้ว
มันมีสามตัวนะพี่
บอส
เอ้า ติดบ้าน
ตายสอง
โอ้หลังคาบ้านแดง
ตายแล้วพี่
ว่ะ
รถไปไหน
หลังรถขาวตัวนึง โอ้โห
ฝั่งนี้
ตายหลังรถขาวตาย
ใต้บ้าน
ข้างหลัง
มันอยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้
เฮ้ยหลังคาบ้านแดง
ตายสี่ตายสี่
หลังคาบ้านแดงหลังคาบ้านแดง
หลังคาบ้านแดงตัวนึง
ดักดินแดงให้ดักดินแดงก่อน
เฮ้ยยาผมหมดไอ้เหี้ย
ไม่มียาเหี้ย
กูก็กลัว หลังคาบ้านแดงตาย
ในบ้านสองชั้นตัวเดียวในบ้านสองชั้นตัวเดียว
อ๋อในบ้านสองชั้นในบ้านสองชั้น
อีซอไปแป๊บนึง
โล่ผมไม่มีด้วย
ตายบ้านสองชั้นตาย
สวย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 ครับขอโลก
น่าจะหมด
เฮ้ยเหลือตัว ตาย
โอ้ยกูยิงเพื่อน
เอ้า กูยิงเอ้าหรือผมยิงเพื่อนวะพี่
ขอโทษขอโทษ ไอ้เหี้ย
อ๋อผมไม่ได้ยิงเพื่อนใช่ไหม
เก็บเลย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 เจอชั้นเนี่ยเก็บเล่นเลย
ใครวะ
ตาย
ยิงควยบุรพา
ไปได้
เลือดตกพี่เลือดตกเลือดตก
เกิดเลยเกิดเยอะนะ
พี่หลังนะตัวนึง
เกิดเยอะเกิดเยอะ เข้าหลังบ้านแดงไปตัวนึงตอกกะหรี่ตัวนึง ตอกกะหรี่เข้าตอกกะหรี่เข้าแล้ว
โอ้โห
แกยิง ตายใช่ไหม
ตอกกะหรี่ตาย แต่บ้านแดงบ้านแดงตายยัง
เก็บเก็บเก็บ
ข้างหน้าบ้าน
เก็บ
ตายหนึ่ง
จะตายแล้วตายแล้ว
พี่ลงไปเก็บของพี่
เหลือต้นไม้
ต้นไหนต้นไหนพี่รถเอ้ยตรงต้นไหนพี่นก
ต้นไม้เหรอ
เอออยู่หลังบ้านแดงนี่นี่อยู่หลัง
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
บันไดบันตอกกะหรี่ ตายหมดตายหมด
พี่ซิเก็บยัง
ไม่ไม่ไม่ได้เก็บครับไม่
เก็บเลยเก็บเลยพี่ซิเก็บเลยเก็บเก็บให้หมดเลย
ไม่เติมแล้วเติมไหนมาเติมไหนอีกวะ
พี่วิ่งตามหลังมาตัวนึง วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
พี่วิ่งตายเข้าไป
แม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเกิดนะ
มันเก็บไปไหนของ
มันเกิดมันเกิด ขึ้นหลังคาขึ้นหลังคา
มันกระตุกอยู่
มาบ้านเลยเพ่ดักให้
ไปเล่นหน้าบ้านนะ
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านเข้าไปตัวนึง
ครับครับ
สำหนึ่ง
ตายเอ้ยตายว่ะโดนปืนใกล้ห่าเออ
ต้นไม้
ตายหนึ่งตายสอง
เหลือตัวหนึ่งชุดเต็ม ว่ามันจะวิ่งเข้าไหม
เฮียมีกระเป๋าเจ็ดสิบโลป่ะวะพี่เซฟเนี่ย
มีเข้าตัวหนึ่ง
มีเจ็ดสิบโล
ลงไป
สามห้าสิบบาท
โล่งๆไปดิ มันเก็บไปแล้วมั้ง
อยู่บ้านนี้ ตาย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 
เฮ้ย
โอ้ยไม่ได้เก็บของนี่เลยวะเฮ้ยไอ้นี่ลงอีก
เฮ้ยต้องรีบถอยพี่เก็บอะไรได้เก็บเลยนะศพผมอะ
แปดแปดแปดห้าแปดห้า
เก็บเลยเก็บเลยพี่เก็บเลย
แปดห้าลง
แปดห้าเห็นสี่ลงเยอะ
เฮ้ยสไนป่าวะพี่ด้านยาวๆอ่ะแปดห้า
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
ถอนก่อน
ไม่ดีแล้ว
คุณดาคุณน้องดาคุณน้อง
เออเฮ้ยซอกกะหรี่เกียร์ของแน่
ไม่เอาดาคุณน้องลง
เก็บเลยพี่เก็บไปเลยมันอิ่มแล้ว
เก็บเลยได้เก็บเลยพี่
โอเค
ไอ้นี่กูยิงตายหาจังวะ
โอ้ยหินสี่ไม่กี่ตัวเอง
อยู่วะ
สไนวิ่งเข้า
ถอดมาก่อนถอดมาก่อน
ปั๊ม
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ใครตาย
ไปดีดีดีฮัลโหล
ตัวตัวเฮ้ยมันถึงหลังโรงพยาบาลแล้ว
ถึง
ไปแล้วจ้า
ถึงหลังอู่แล้ว
เฮ้ยอุ้ยเยอะนะ
ตรงนี้นี่แหละไอ้สัตว์ถ้าดิ้นไม่ออกนี่กูบอกเลย
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มมันตีกันอยู่
แม่
แม่โคตรของ
โอ้พี่นุกได้พี่นุกผมขอแม็กนะพี่
สี่มาอยู่สี่ตัว
เจ้าของราคา
ของเป็นร้อยเป็นร้อยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตามมาหน่อยตามมาหน่อย
ดันพี่มาแล้ว
ถึงสี่
ตายสามบ้านฟาร์มตายสาม
ทำทำทำ
แล้วหมดแล้ว
ต้นไม้ไหนวะ
รถมีใช่ไหมพี่ปั๊ม
ปั๊มเล็กปั๊มเล็กผมล็อกให้อยู่
ปั๊มปั๊มเล็กนี่
ผมล็อกให้อยู่ผมล็อกให้อยู่แตกแตกแตก
ตาย
ตายไปเอาคนนี้เอา
ตายเลยตาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เฮ้ย
ประตูประตูเข้าประตูเข้า
โอ้ยตาบ้านตายตาบ้านตาย
ประตูเข้า
ตายวันไหนตัวนึง
ลงรถลงรถ
เข้าไปแล้ววะ
ลงรถเหรอ
พี่ดักฝั่งนั้นไว้ฝั่งนี้มาโอ้
ดูตาย
ตายสอง
แม็กหมดว่ะ
โอ้คุณเหนื่อย
เข้าตัว
ตายอีก
สวยสวย
ก่อนเลยจังหวะนี้
โอ้ยเหี้ยโคตรเยอะตายอีกหนึ่งเฮ้ยเอาแต่ฟักเนี่ยแม็กหมดแม็กหมดเฮ้ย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 
โอ้โห
ตายไม่ได้นะ
มาวิ่งมาวิ่งมาโอ้โห
อยากได้โล่อยากได้แม็กโอ้ย
เราต้องถอยละ
โอ้ยเขาเกิดสองพันว่ะผมมันล่อมัน
วิ่งเข้า
ผมขอหาแม็กหน่อยแป๊บนะ
มันตู้เข้าเต็มเลยพี่
เออมันวิ่งเข้าย่อยอ่ะ
หน้าบ้านพี่หน้าบ้านหน้าบ้าน
หน้าก่อน
ดักดักไว้ที่ก่อนเข้ามาได้
ใจเย็นพี่
บอกตี้เลย
ไอโพสเหรอ
เต็นท์ติดกำแพงเคลียร์ เคลียร์ครับผม
เฮ้ยมันนอนที่มันมีตัวนอนนะ มุมโพสแต่ระวังมันนอนยิงนะ
ตีกันช้าแล้วก็
ระเบิดระเบิด
เอาระเบิด
ระเบิดสุด
ระเบิดมี
เฮ้ยใครยังไม่ได้ตี้บอกตี้ได้พี่
ยี่สิบหกยี่สิบหกที่มันขึ้นมา
อย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่าเนี่ย
ตียี่สิบหก
ตายตายตายปะ
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ตายตายพี่ตายตัวหนึ่ง
พึ่งนะเดี๋ยวจะปาระเบิด
ตีหน่อยเลขยี่สิบห้าเลขยี่สิบห้าชื่อชื่อสิบแปดอ่ะ
ตีละตีละ
ออกมา
ตายห้องใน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 ตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งห้องในตายหนึ่ง
โอ้โหพี่มันนี่ออกหน่อย
โดนระเบิด
นี่ออก
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
เก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
ตาย ตาย
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ได้แล้ว
โดนอะไรก็ไม่รู้
ไปเฮ้ยที่เหลือไปดักหน้าเมืองหน่อย
หมดพอ
ได้สิ
เมืองไม่มีเกิด
โอ้วัดบอส
เฉียมเฉียม
โอ้แล้วศพมันกอง
ยา
เก็บแล้วพี่นก
เต็มที่
ทีมได้ศพนี้ผมศพไหน
แล้วใคร
เก็บดิ
กา
พี่นุ๊กเก็บ
ใครอะใครอยู่ห้องในอะเก็บดิเก็บดิเนี่ยน่ะเก็บเลยเก็บเลย
โอ้ปืนกา
ไม่มีกระเป๋าหากระเป๋าเก็บเด้อ
ไอพีมศพนอก
ขอเป่านะ
เก็บเลย
เอ้ยผมมีกระเป๋ามานี่หว่าเฮียกลับคืนให้
พีมไม่ยิงทั้งทั้งเซิร์ฟ
มันจัดวันนี้
ใครว่าเลขสิบแปดโอ้โหยิงคนเดียวเลย
ไอ้ไม้ศพไหนวะเนี่ย
ศพนั้นแหละ
ใครว่าเลขสิบแปด
เสร็จโจร
โอ้โหเขายิงคนเดียวเลย
ในสไนที่ก่อนเลยก็ได้เราไปเกิดหน้าเมืองไหม ให้มันให้พวกแม่งได้ตั้งตัว
ขออนุญาตแกะข้าวกัน
เกิดเกิดหน้าเมืองอ่ะ
ไก่แซ่บ
ใครเก็บยาโล่ไป
ชื่ออยู่นะ
ขอหน่อยดิไอ้ตรงข้างหน้า
ข้างไหนคะ ตรงไหนอ่ะใครใครขอนะใครขออะไรนะ
มียาคาเป็นศพข้างใน
อืม ประสาทมีแต่ผักไอ้เหี้ย
ไอพีมอีกแกไม่
พิมพ์ไหน
เกิดไหมล่ะ
ครบไหมคะรีสอร์ท
ครบครับพี่ขอบคุณครับพี่
โอเคหกสิบห้าสิบโลเต็ม
ดิดเลยดิดเลยพี่ดิดเลย
ได้เลย
เคยอิ่มไหม
นั่นแทงเยอะ
อูเยอะอูเยอะหลังอูเยอะผมเห็นละอูไม่
ไอตัวน้องเบา
ไอตัว
ไปน้องกูกลับกูกลับเลย
เฮ้ยกำแพงแตกกำแพงแตกกำแพงแตกของโอ้
ตายหนึ่ง
เขากำแพงแตกนะ
จริงอ่ะ
อื้ออื้อ
ตายหนึ่ง
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
กำแพงแตกมีนะพี่
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
เฮ้ย
มันเรียงอย่างนั้นเนาะ
กำแพงแตกมีตัวนึงระวัง
ข้างหน้าข้างหน้า
ตายบ้านน้องเบา
มันเหลี่ยม
โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้ยหลังมาเก็ต
เฮ้ยไอ้เหี้ยตาย
เห็นแล้วพี่ตัวไก่ตัวไก่ตัวไก่
ตาย
ข้างเลสข้างน้ำมีหมดอยู่
ไปยังหลังโพส
ตรงกล่องนะไม่จุดตรงกล่องตรงกล่องเลย
ตายตาย
มาดิตายอีก
เฮ้ยแคนลง
อย่าเอา
ตั้งมาแล้วกี่วะ
มันตายก่อน
เสี่ยงแล้วนะไอ้บอส
ต้องให้บอส
เหลือตรงกำแพงแตก
มันไม่โผล่เลย
เฮ้ย
ดีๆมา
พี่บอสค้างเหรอ
ไม่ค้างไม่ค้าง
มาตัวที
ตายตาย
ตาย
ตาย
ผมดันให้เดี๋ยวผมดัน
ใครระวังนะระวังขอบ
งั้นเดี๋ยวผมเปิดระเบิดให้พี่
มันมันสามกระบอก
จริง
ตาย
ขวาไป
ระวังขอบนะดูดีๆนะ
ดันเลยดันเลยดันเลยกูล็อกเอง
มาผมดันมาผมดันมาผมดัน
เฮ้ยมันมา
ได้สามได้สามพี่ได้สาม
เฮ้ย
โอ้ยไม่ตายได้ไงวะ
พี่วัด
ผมตาย
โอ้โหข้างในดีนะรอข้างในด้วยนะ
ขอบมาหลังโค้ดขอบมาหลังโค้ด
นี่
ไอ้พวกขอบมานั่น
ระวัง
เฮ้ยขอบมา
ตายตาย
สวยเพื่อนขอขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
เก็บเลยเก็บเลย
สวยเพื่อนแต่มันจะกลับเพื่อนละ
เฮ้ยมันอยู่ต่อตั้งเพื่อนรักมึงเห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเอาเอาระเบิดยัดไปให้แล้ว
ผมจะตาย
มึงปาถึง
มียาเขียวสักก้อนป่ะเพื่อน
เฮ้ยมึงอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ย
ปาโดน
แม่งที่นี่แม่งน่ากลัว
ตายเหรอ
เพื่อนมาแล้ว
ตายตายเพื่อนตายตายไก่ท้อไก่ท้อตาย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 ไก่ตาย
ใครมีแม็กบ้างใครมีแม็กบ้างแม็กเหลือหนึ่งเอง
เมาเมาบ้านแดงโคตรน่าเล่นนะดูดิเพื่อนบ้านแดงน่าเล่นจัดอะเพื่อนดูดิ
มาดิมาดิเราถมแม่งมั้งล่ะ
มาดิมามามา
เพื่อนมียาแบ่งไหมมียาแบ่งไหม
โอ้ผมไม่มีเลยพี่
มีมีมี
พวกพี่แม่งก็น่ากลัวเกิน
เกิดเยอะจัด
ไปหมดเลย
เม็ดเดียวเม็ดเดียวดอมเม็ดเดียวใช่ไหมเขาโปเต้เลยไหมเม็ดเดียวโปเต้
เฮ้ยเหี้ยดัก
ดูกูดอม
ในโรงพยาบาลมีใช่ปะ
มีมีมี
ดอม
ตาย
ถ้าเกิดหินสามามีอยู่ตัวนะ เกิดมาเจอ
บ้านตู้มีป่ะ
ประตูไม่มี
ตอนไหนอีกแล้ว
ตอกกะหรี่หลังบ้านแดง
ตายหนึ่ง
พี่มีแมนเน็ตป่ะ
หน้าต่างหน้าไหนหน้าต่าง
พี่มีแมนเน็ตป่ะพี่
พี่มีเก็บ
มันดักอยู่หน้าประตูนะ
เฮ้ยยืนตรงนี้ระวังตายนะระวังสับตายนะหน้าอู่เก่าอ่ะ
ดอมระวังบนหัวนี่ยิงนะเว้ยเนี่ยบนเนี้ย
ปกติพี่เขาด้วยนะพี่พี
กันละกันละกัน
ไอ้โผล่เลยไวดอมมึงดูดิ
ไอ้โผล่มึงเห็นไหมนะกูโดดยิง
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
นี่
ขวาเจ็บขวาเจ็บ
ตายข้างบนตายตัว
ไม่ตาย
ตายหนึ่งเอ้ยหนีจะตาย
ดอมปานให้ดอมมึงเล่นไปนะ
ขวาเคลียร์แล้วครับ
เคลียร์แล้ว
เคลียร์เคลียร์
อยู่นอกบ้านนอกบ้าน
สองตัวสามตัวเลยพี่
ใครมา
เฮ้ยของนี้ก็มีที่
ชอบ
โอ้โหตัวในบ้าน เออหลังคนโอ้โหเข้าอยู่
ศูนย์สองได้นะ
หลังบ้านหลังบ้าน
มีสิบศูนย์สองได้นะ
ประตูประตู ระวัง
ปัดตัววิ่งเข้ามา
สองอีกสองตัว วิ่งเข้าไปอีกตัวนึง
พี่รถอยู่ที่ไหน
เดิมเดิม
โอ้ยตัวนึง
ไม่ยิงมันโปจริงไว้
ไอ้หน้าเมืองเคลียร์ป่ะเพื่อน
กล้วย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 
โอ้มันเกิดเลย
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งรถนอกกันอ่ะ
เป็นโพสมี
มันดีมันดี
ในบ้านในบ้านมีศพนะครับ WINCHESTER
เข้าไปยิงเลย
สอบตายนะไอ้แบ็คเจอแล้ว
สามตายหมด
โอ้โห
แบ็คไอ้ซอกกลางเต็นท์อ่ะ
เลยเหรอ
หมดเลย
คาเต็นท์ยิง มันอยู่ซอก
หมดยังของของมันอาจจะเก็บมาตรงนี้ด้วยนะ ลองมาดูกระดาษ
เอาดิมาคอมเก็บของเลยคอม
ออกมาแล้วนะ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยหน้าโพสยิงยิงพร้อมกัน
เก็บเลยเนี่ย